มาถึงบนยอดภูก็มืดพอดีละครับท่านผู้ชม นี่ครับบรรยากาศบนยอดภูทับเบิก ยามเย็นครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราคงได้ชมพระอาทิตย์ขึ้นกัน แล้วผมก็จะพาท่านผู้ชมไปดูพระอาทิตย์ขึ้นครับ อ่ะมาดูบรรยากาศยามเย็น บนภูทับเบิกครับ สวยมากเลยทีเดียวครับ ถึงแล้วครับลุงยุทธนี่ก็ถือกล้องลงมาเลยโอ้ตายแล้วต่างคนต่างถ่ายกันแล้วกันนะครับนี่เป็นยูทูบเบอร์วัยดึกด้วยกันทั้งคู่ <laughs> ครับเช้าวันที่สองพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ก็เปิดประเทศกันแล้วผมก็มาท่องเที่ยวแล้วครับเที่ยวคนเดียวเที่ยวทั่วไทยนี่แหละแต่ยังไม่ทั่วหรอกครับ ปลายฝนต้นหนาวอย่างนี้มันก็ต้องมาเหนือสิครับผมมาเพชรบูรณ์ครับนี่ขับรถจากอำเภอบึงสามพันจะไปจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็จะเที่ยวไปเรื่อยๆล่ะครับเหนื่อยก็พัก จะไปกินข้าวเช้ากับเพื่อนสมัยที่ผมทำงานอยู่ที่ธนาคารศรีนครเมื่อตอนอายุสักสามสิบนะครับเมื่อตอนอายุสามสิบผมเคยมาทำงานที่ธนาคารศรีนครสาขาหล่มสัก สาขาปากช่องเอาเป็นว่าวันนี้ก็มาเที่ยวเพชรบูรณ์เพื่อรำลึกความหลังแล้วครับพาท่านผู้ชมไปเที่ยวด้วยครับผมไม่ได้ไปคนเดียวไปกันครับที่นี่อำเภอบึงสามพันครับ ก็จังหวัดเพชรบูรณ์ผมมาอีกเส้นทางหนึ่งจากกรุงเทพมาทาง
เลี้ยวซ้ายที่ทางแยกซับสมอท็อปเข้าสู่ถนนคชเสนีถนนสระบุรีหล่มสัก
อำเภอตากฟ้า นี่นะ ครับมากับ Google นี่แหละครับ Google เนี่ยโอ้โหสมัยนี้นะถ้าเป็นสมัยก่อนก็ต้องถามทางกันตลอดแต่ว่าสมัยนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็มี Google เป็นเพื่อนละครับนี่มาถนนเส้นเมนสระบุรีลมสักแล้วล่ะครับ อ่าเรามาทางลัดแม่บรรยากาศเข้าถนนเส้นเมนแล้วครับ Google หรือ Siri เขายังบอกว่าขอโทษทีบางทียังไม่ค่อยเข้าใจเออมีอย่างนี้ด้วย เธอขอโทษฉันด้วยเหรอโอ้ดีชนะเธอมารยาทดีมากเมื่อกี้เขาบอกว่าขอโทษทีฉันบอกผิด <laughs> ฉันยังไม่ค่อยเข้าใจ <laughs> แม้โลกมันสมัยนี้นะมันก็สนุกมากสมัยก่อนผมทำงานธนาคารเนี่ยนะครับเวลาจะไปบ้านลูกค้านี่ก็ต้องวาดแผนที่กัน
ขับต่อไปบนถนนคชเสนีอีกหกสิบกิโลเมตร
อ๋ออีกหกสิบกิโลเมตรถึงนะจ๊ะเธออ่ะคือสมัยก่อนเนี่ยนะครับเราจะไปไหนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมต้องวาดแผนที่กัน <laughs> บอกกันผิดบอกกันถูก ตามตัวรถไปไกลไหมโน่นโน่นนู่นโอ้โหนู่นนู่นเนี่ยโอ้โหบางทีเหนื่อยเลยล่ะครับ <laughs> นู่นนู่นของเขาเนี่ยนะครับ <laughs> เอ๊ะเขามีขอโทษด้วยผมขำครับ ท่านผู้ชมครับขับรถมาเนี่ยตลอดเส้นทางเมื่อจะมีเจอร้านไก่ย่างก็จะต้องเป็นไก่ย่างวิเชียรบุรี ผมก็ยังไม่เข้าใจนะครับวิเชียรบุรีเนี่ยมันอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอวิเชียรบุรีเดี๋ยวถ้าเกิดผมผ่านอำเภอวิเชียรบุรีเนี่ยผมจะลงไปแวะถามแม่ค้าไก่ย่างว่าทำไมไก่ย่างวิเชียรบุรีมันถึงกับแพร่กระจายเนี่ยนี่อีกร้านหนึ่งไก่ละไก่ย่างวิเชียรบุรีเออมันถึงแพร่กระจายไปทั่วประเทศไทยนะครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่า Cholburi ก็มีไก่ย่างวิเชียรบุรีไปจังหวัดไหนก็เจอไก่ย่างวิเชียรบุรีคนวิเชียรบุรีไปขายหรือคนท้องที่เขาขายท่านผู้ชมครับมันมันทุกจังหวัดเลยนะครับมีแต่ไก่ย่างวิเชียรบุรีเออเดี๋ยวจะต้องไปซื้อไก่ย่างวิเชียรบุรีที่อำเภอวิเชียรบุรีแต่ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับเนี่ย เอาเป็นว่ามันก็มีอีกหลายอย่างนะครับ ลาบก็จะต้องเป็นลาบยะโส มีอยู่ครั้งหนึ่งครับผมไปยโสธรหาลาบยโสไม่เจอเลยครับคนยโสธรไปขายจังหวัดอื่นกันหมด <laughs> อ่ะนี่ครับมามากับ Google นะครับ นี่ถนนเส้นถนนเส้นนี้ก็เรียกว่าถนนคชเสนี โอ้นะครับถนนคชเสนี นี่ พูดไม่ทันขาดคำก็เจอไก่ย่างวิเชียรบุรีวางอยู่ข้างทางแล้วครับแต่ว่ามันไม่ใช่อำเภอวิเชียรบุรีเงินแถวนี้นะวิวสวยผมก็เลยจะจอดรถให้ท่านผู้ชมได้ชมวิวกับผมแล้วผมก็จะถือโอกาสแวะซื้อไก่ย่างเพื่อที่จะเอาไปฝากเพื่อนด้วยนะครับแต่ว่าจะถามเขาด้วยว่า ทำไมไก่ย่างมันต้องเป็นวิเชียรบุรีและจะถามเขาว่าเขาอยู่วิเชียรบุรีด้วยหรือเปล่านี่นะครับอ่ะวิวสวยมากผมจะพาท่านผู้ชมชมวิวเนี่ยที่นี่มันสวยจริงๆครับอ่ะบันทึกไว้เป็นความจำ นะครับ นี่ครับ นี่ไงโอ้วิวสวยครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ทุ่งนาภูเขาเมฆ แล้วก็ไก่ย่าง <laughs> สวัสดีครับพ่อค้าไก่ย่างแหมรูปหล่อเชียวนี่จะมาอุดหนุนไก่ย่างแต่ก่อนจะอุดหนุนพี่ต้องขอสัมภาษณ์หน่อย
ครับ
ว่า ทำไมไก่ย่างมันต้องเป็นวิเชียรบุรี
ก็แฟรนไชส์ของเขาครับ ตะแปะคิดค้นสูตรครับ ตั้งแต่นานแล้วครับ
ตาแปะคือใคร
คือผู้คิดค้นสูตรครับ สูตรไก่ย่างวิเชียรบุรีครับผม
สูตรไก่ย่างวิเชียรบุรีตาแปะนี่เป็นคนวิเชียรไหม
น่าจะใช่ครับ เป็นพวกเหมือนคนจีนอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเหรอแล้วน้องเป็นคนวิเชียรหรือเปล่า
สมัยก่อนนะ แต่ผมไม่ไม่ใช่ครับ
คนจังหวัดไหน
คนอยู่นี่แหละครับอยู่ไอ้กันจุเนี่ยครับ
อ๋อคนเพชรบูรณ์ ตรงนี้อำเภออะไรครับ
อำเภอ บึงสามพันครับ
อ๋อตรงนี้อำเภอบึงสามพันอยู่ใกล้กับวิเชียรบุรีไหม
วิเชียรนี่ห่างประมาณสี่สิบโล
อ๋อวิเชียรห่างสี่สิบโลคือตาแปะเนี่ยเป็นคนคิดสูตร
ครับ ใช่ครับ
อ๋อสรุปก็คือไก่ย่างวิเชียรบุรีเนี่ยมันมาจากตาแปะ
ใช่
แล้วก็เขาคิดสูตรอะไรมันยุ่งยากขนาดไหนอร่อยขนาดไหนเนี่ยฮะ
ก็หลายอย่างอยู่ครับกรรมวิธีทำครับ
อ่า เออแล้วย่างจำเป็นต้องใช้ฟืนไหม
ไม่อันนี้ไอ ผมทำให้มันควนครับ
ทำให้มันควันเพื่อให้คนเห็น
ใช่ครับ
อ๋อเหมือนจุดไอ้
แล้วก็จะเป็นถ่านเหมือนถ้าย่างขึ้นอีกก็เป็นถ่านได้เลยเนี่ยย่างได้ครับ
อ๋อเหมือนเหมือนสัญญาณขอชีวิตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมสัญญาณขอชีวิตมาซื้อฉันหน่อยนี่คุณขายแพงป่ะเนี่ย
<laughs> ใช่ครับ แบบนี้สิบบาทครับป๋า
สิบบาท นี่
แต่แถวนู้นยี่สิบนะ
นี่คุณเอามาขายถูกอย่างเงี้ยสิบบาทอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
ใช่ครับสิบบาทแบบนี้ยี่สิบ แล้วพวกขาพวกแบบนี้เขาเรียกไก่ผ่าสี่เนาะ
เออ เออ
อย่างเงี้ยจะได้ตัวนึง
เหรอไม่ใช่คุณไปเอาไก่ที่มันตายตามเล้ามาย่างนะชิ้นละสิบบาทอะ
ไม่ไม่ใช่ครับ
ฮะ
ไก่สาฟาร์มเราเนี่ยครับ
ไก่ซาฟาร์มนะอ้าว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 แล้วแล้วตัวละเท่าไหร่เนี่ย
ครับ ตัวละร้อยห้าสิบครับไก่โลกว่า
ตัวละ ตัวละร้อยห้าสิบที่เห็นป้ายตรงนู้นเขาบอกขายตัวละร้อย
ใช่ครับ ตัวละมันคนละอย่างกันครับ
เอาคนละสูตรอ่ะมันก็ขึ้นขึ้นไก่ย่างวิเชียรบุรีเหมือนกันนะ
ใช่ครับ มันแล้วแต่ใครขายต้นทุนไม่เหมือนกันครับแบบบางทีไก่ก็เอามาแพงอย่างเงี้ยใกล้ใกล้หน้าหนาวเนี่ยไก่จะไม่ค่อยกินอาหารแล้วครับจะแพงขึ้นหายากขึ้นแล้วไก่อะ
อ๋อต้นทุนไม่ อ๋อ อ๋อไก่จะหายาก
ใช่
อืมอ่าอ่าอ่าเป็นความรู้ไม่เป็นไรพี่อุดหนุน
ครับ
มันซื้อต้องซื้อทีละตัว
ครับ <laughs> ครึ่งตัวไม่ไม่ได้แบ่งครับ
ครึ่งตัวได้ไหม อ๋อครึ่งตัวไม่แบ่ง
ครับ
เอาเสร็จเอาเอาเอาว่าอ่ะงั้นพี่เอาไก่ตัวหนึ่ง
ครับ
ในฐานะที่ให้สัมภาษณ์แล้วนี่อะไรเนี่ยมันมัน
มันเอาไว้เนี่ยครับอ่อยไฟเนี่ยครับ
เอามันไว้ย่างแล้วเพื่อให้มันขึ้นควันเหรอ
ครับนี่เอาตัวนี้ก่อนสวย
อ๋อพี่ เออพี่เพิ่งรู้นะเนี่ยว่า
สับไปเลยนะครับ
เออสับไปเลย
เอาข้าวเหนียวด้วยไหมคะ
เออเอาเอาด้วยก็ดีพี่เพิ่งรู้นะว่าการที่เขาลมควันเนี่ยเพื่อให้ควันขึ้นเป็นสัญลักษณ์
ใช่บางคนก็ไม่รู้ไงเอ้ยย่างหรือเปล่าวะอย่างเงี้ยเห็นไก่
อืมอ่าอ่าอ่าเดี๋ยวพี่ก็ขอดูบรรยากาศหน่อยนี่ครับ
ครับ
แหมวิวทิวทัศน์สวยงามมากเลยนี่ เออได้ความรู้ แต่ก็ยังไม่กระจ่างอยู่ดีตาแปะเป็นคนวิเชียรบุรีหรือเปล่าอืม วันวันหนึ่งนี่ขายได้เยอะไหมครับ
ผมเพิ่งมาเปิดร้านสามวันนี้แหละครับป๋าเมื่อก่อนขายอยู่ตรงข้ามเคอรี่บึงสามพันครับ
อ้าว อ๋อไม่ไม่ใช่
พอดีพี่สาวมาขาย
ไม่ใช่เพิ่งหัดย่างสามวันนะ
ใช่ครับพ่อพาขาย มันสิบกว่าปีแล้วครับ ขายแต่ยุคทักษิณด้วยครับ
ขายไก่แต่ยุคทักษิณอ่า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 โอเคจนได้เมียขายไก่เลยโอเคโอเคขอบคุณ
ใช่ครับ ครับ ตั้งแต่น้อยแล้วครับ
ขายตั้งแต่น้อยก็พามาจอดหน้าบ้านเลย เสี่ยตีโรงเรียนวัชรชัย สวัสดีเสี่ยตีเจ๊เออโอ้ยนี่เอาไก่ย่างวิเชียรบุรีมาฝากคนวิเชียร
จะพาไปกิน
โอ้ยเออเธอยังสาวสวยอยู่เลยอ่ะโอ้ยไม่เจอกันร้อยปีแล้วมั้งเนี่ยฮะ กี่ปี
ไม่รู้ไม่จำลุงเข็มไม่ได้แล้ว
ฮะ
จำไม่ได้แล้ว
อันนี้ไม่ใช่เออนี่ลูกสาว
นี่เมย์
โอ้ตายแล้วเวย <laughs> เราเข้าใจว่าเป็นเออ
ใส่มาเลยลุงเข็มใส่เข้ามาเลย
เออไหนละเอออยู่ไหน
แม่อยู่ข้างใน
บุกถึงครัวเลย
พี่เข็ม
โอ้ยสวัสดีเออตายแล้ว เมื่อกี้ฉันเห็นหน้าลูกสาวฉันงงมากทำไมสาวขนาดนั้นงงมากโอ้ยตายตายตาย
อ้าวก็พอมาเห็นอย่างนี้ก็ว่าเออแก่เลย
เหมือนก็ควรจะแก่แล้วยี่สิบสามสิบปีแล้วไม่ได้เจอกันน่ะใช่ไหมล่ะเธอจะสาวอยู่ยงคงกระพันได้ไงพี่เข็มยังแก่เลยใช่ไหมล่ะการการที่ได้แก่คือการที่ได้อายุยืน
อืมเจอเลยค่ะ ใช่ ข้าวหรือยัง
เพราะบางคนเนี่ยนะเขาไม่ได้ทันแก่เขาตายไปก่อนไงเออ ใช่ไหมเออแล้วทำอะไรไว้กิน
แล้วแล้ว ก็เนี่ยซื้อกับข้าวมาให้มีแกง
โอ้โห
มีแกง
โอเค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 
ขนุน
มาเพชรบูรณ์เขาบอกว่าคนกรุงเทพไม่ค่อยไม่ค่อยได้กินหรอกไก่ย่างข้าวเบื่อ
เออ นี่ เลยจะต้องมากินไก่ย่างที่เพชรบูรณ์นี่พวกเธอทั้งหลายได้ฉีดวัคซีนกันครบโดสหรือยัง
อันนี้ booster แล้วค่ะเพราะว่าเป็นกาชาดนะคะ
เอ่อ สามแล้วสามแล้วสามแล้วโอเคนะพวกเราปลอดภัยปลอดภัยนะโอเคเออสามแล้วโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวกินข้าวกันนี่ล่ะก็มากินข้าวบ้านเพื่อนคุณตี
แล้วแล้วพี่เข็มอะ พี่เข็มมาสามไหมยัง
คุณตีกับคุณเออเขาก็มีนี่ที่นี่เขาเป็นลูกค้าเห็ดหลินจือแดงด้วยนะนี่กินเห็ดหลินจือแดงแล้วดีใช่ไหม
ดีครับ
นี่เพิ่งกินน่ะเลยหน้าชราไปนิดหนึ่งถ้ากินตั้งแต่กินตั้งแต่อายุน้อยกว่านี้นะวันนี้ไม่ชราเท่านี้มันชะลอความแก่ไงแต่ก็ขอบคุณเนี่ยแกงอะไรเนี่ยแกงไก่ใส่มะระ
แกงฟักทอง
แกงฟักทอง
คั่วขนุน
คั่วขนุน อะไรเนี่ย
ผัดไก่ผัดขิง
ไก่ผัดขิง
ไก่ย่างวิเชียร
และ นี่ฉันซื้อมา คุณนายเออเราไม่ได้เจอกันกี่ร้อยปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีค่ะเกือบสามสิบปีค่ะ
ยี่สิบกว่าปี ตั้งแต่เมื่อก่อนเราทำงานธนาคารศรีนครด้วยกัน
ศรีนครค่ะ
ธนาคารศรีนครเนี่ยนะเมื่อก่อนมันมีโลโก้อะไรนะคำขวัญว่าอะไรนะเมียคือ
สีบ้าน
สีบ้าน
ธนาคารคือ
อาคือสีนคร
ศรีนคร
โอ้นั้นหนูรู้ไหมว่าธนาคารศรีนครเมียคือสีบ้านธนาคารคือศรีนครตอนหลังเขามาเปลี่ยนว่าเออเมียคือสีบ้านธนาคารคือศรีนครจะเอ่อจะฝากจะถอนเอาหมอนมาด้วย
เพราะว่าบริการช้ามาก
เอ้า ลูกค้าเยอะมันก็ต้องช้าสิครับนี่ไงอดีตคนแก่นะชอบเล่าเรื่องอดีตนะครับพนักงานธนาคารศรีนครสำนักงานใหญ่พนักงานธนาคารศรีนครสาขาปากช่องธนาคารธนาคารศรีนครสาขา
สาขาหล่มสัก
ลมสัก แล้วคนนั้นก็เป็นผลผลิตของธนาคารศรีนคร
ใช่ค่ะ
เพราะพวกเธอมาเจอกันที่ศรีนคร
ใช่ค่ะ
เออ แล้วทุกวันนี้เมียเป็นยังเป็นสีบ้านอยู่ไหมเมีย
ก็เป็นค่ะ
ยังเป็นสีบ้านอยู่นะ
เป็นค่ะ
ไม่ใช่เมียคือสีทาบ้านนะ
ไม่ใช่ค่ะ
นี่หมอบอก
อันนี้เป็นสีทนได้ค่ะ
อ่าสีทนได้
ทนทุกสถานภาพเลยค่ะของสามี
คุณนายเออนี่ก็บอกรู้ไหมหนูอ่ะยังไม่เกิดเลยสมัยนั้นน่ะสมัยที่คุณพ่อคุณแม่ทำงานกันน่ะตั้งแต่คุณลุงยังทำงานอยู่ด้วยเนี่ยนะครับเนี่ยเขาจีบกันที่ธนาคารศรีนครนี่เจอกันยังไงจีบกันไงเขาจีบเธอก่อนยังไงอ่ะ
ก็เขาก็จะไปถามพนักงานบอกว่าสาวสาวห้าคนเนี่ยในแบงค์เนี่ย ใครอะหุ่นดีที่สุด
เอ้าคุณนายอุ่นดีที่สุด
คุณนายตัวเล็กกับเขาก็เลยหุ่นดีที่สุดค่ะ
นี่คุณนายเมื่อกี้เจอลูกสาวนะตกใจมากแล้วก็ทำไมหน้าตาเธอไม่เปลี่ยนโอ้เธอ
ก็ไม่เปลี่ยนหรอกค่ะเพราะว่า
ได้ ถอดถอดแบบไปเลยนะ
ค่ะเพราะว่าคุณเออเขาทำกับมือเลยค่ะปั้นกับมือเลยค่ะ
<laughs> นี่ปั้นอีท่าไหนได้คนเดียวเนี่ย
ได้คนเดียวค่ะเพราะว่าถูกใจได้ลูกสาวแล้วก็เลยไม่อยากได้อีก
นี่ทรัพย์สมบัติเป็นร้อยล้านพันล้านมีลูกสาวคนเดียว
อืมสาธุค่ะ
เออนี่คุณพ่อมีลูกสาวคนเดียวเหมือนกันสมัยเด็กๆเนี่ยเลี้ยงลูกยังไง
มโอ้ย
หื ไม่มีการล้วงควักอะไรนะ
โอ้ไม่ไม่ไม่
ไม่นะไม่นะนะลูกสาวคุณพ่อเคยทำอะไรแบบแบบว่าที่ในคลิปเขาทำกันไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเนาะโอ้ต้องมีระยะห่างของครอบครัวใช่ไหมหนูถึงจะเป็นลูกสาวคนเดียวนะยังไงคุณพ่อก็ต้อง เขาเรียกสมัยนี้เขาเรียกสิทธิอะไรนะสิทธิในร่างกายของมนุษย์ใช่ไหม
ใช่
โอ้เดี๋ยวนี้ต่างประเทศเขาถือกันมากเลยนะแม้แต่ในวงการ YouTube การที่จะถ่ายเด็กถ่ายอะไรนี้ไม่ได้เลยนะ
ใช่
พอโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงนี่ต้องระมัดระวังมากพวกยูทูบเบอร์ทั้งหลายไม่ใช่ไปถ่ายเด็กสุ่มสี่สุ่มห้าได้แก้ผ้าแก้ผ่อนขี้มูกโป่งอะไรอย่างนี้ไม่ได้เขาเรียกว่า
โอ้
ละเมิดสิทธิ
ละเมิดสิทธิกฎหมายใหม่
ของเด็ก ไม่ใช่หรอกครับมันเป็นมันเป็นวัฒนธรรมโลกสมัยใหม่อ่ะ
อืม
เราต้องให้สิทธิในร่างกายอยู่ดีๆพี่เข็มจะไปจับเธอจับอะไรโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันมันไม่สมควรนะครับเออสมัยโบราณแบบลูกเต้าเขาก็หอมก้นหอมแก้มหอมอะไรกันใช่ไหมแต่ว่า
อืม
เออถ้าทำในครอบครัวก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าไปทำในที่สาธารณะเปิดเผยโชว์ ติ๊กต็อก อะไรเงี้ยมันโอ้นะมันก็ไม่สมควรเนาะอันนี้เราว่ากันอ่ะช่างเถอะเรื่องของเขา
อืม
อ่า
นะขอบคุณมากสำหรับอาหารมื้อนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาเพชรบูรณ์แล้วเดี๋ยวจะพาไปชิมไก่ย่างอีกอย่างหนึ่ง
ไม่เอาแล้วอายุเยอะเนี่ยไม่ควรจะกินไก่เยอะเพราะว่าอะไรรู้ไหมไก่มันมีอะไรหนูรู้ไหมมันมีกรดยูริกเยอะ
ไม่ไม้เดียว
ยูริก
เออพวกสัตว์ปีกมีกรดยูริก
สัตว์ปีกทั้งหมด
ทั้งเป็ดไก่นกนะมี
ไม่
เกาจะถามหา
มันมีอีกอย่างหนึ่งอร่อยไก่ย่างข้าวเบือ
อะไร เออเมื่อกี้เห็นไก่ย่างข้าวเบื่อหนู
มันเป็นท้องถิ่น
เป็นบ้านเกิด
จ๋า
ท้องถิ่น
ของเขาค่ะที่บุ่งน้ำเต้ามันเป็นไก่ย่างท้องถิ่นประจำประจำหมู่บ้านเขาอะค่ะ
ไก่ย่างข้าวเบื่อ เหรอ
ค่ะ
อร่อย
อร่อยมาก
แหม
ไม้ละสิบบาท
ไม่ไม้ไม้เล็กๆกินซื้อกินไม้หนึ่ง
มันเป็นของประจำหมู่บ้าน
แต่ว่ามันเป็นเกาอะสิเดี๋ยวมันจะเป็นเกาเยอะ
ไม้เดียว
ก็กินแค่คำเดียวก็ได้คือชิมไหนๆก็ผ่าน
ขับรถไปร้อยกิโลเพื่อไปกินคำเดียวเนี่ยนะ
ไม่ใช่มันเป็นทางผ่านที่เราจะไปเขาค้ออยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะโอเคไก่ย่างอะไรเบื่อเบื่อนะ
ก็แวะ
ข้าวเบือ
ข้าวเบื่อ
ข้าวเบื่อ
ไก่ย่างข้าวเบื่อ
ข้าวเบื่ออืม
อืม
ข้าวเบื่อนี่ก็คือเขาเอาข้าวมาคั่วแล้วมันจะหอม
มัน อ๋อไม่ใช่ข้าวที่เขาใช้เบื่อหนูอะไรไม่ใช่ใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
อืมอืมอ่าอ่าอ่าไก่ย่างข้าวเบื่อเดี๋ยวจะไปกินครับขอบคุณนะจ๊ะคุณนาย
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะขอบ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 คุณคุณหลานด้วย
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณเสี่ยตีด้วยนะครับเออแล้วทุกวันนี้เนี่ยลืมถามว่าทำอะไรกันอยู่อยู่เฉย
อยู่เฉยๆเกษียณกันแล้วค่ะ
โอ้เกษียณกินของเก่าเออมีบุญจังเลยนะเออเกิดมารวยเนี่ยก็โอเคนะโอเคโอเคขอบคุณ
สู่ถนนพระพุทธบาท เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพระพุทธบาท
ครับก็ มาเยี่ยมเพื่อนเสร็จแล้วก็กินข้าวเช้าเสร็จแล้วจะไปต่อแล้วครับก็ว่าจะไปวังโป่งนะครับไปหาลุงยุทธนะครับลุงยุทธเนี่ยแกก็เป็นเอ่อ ยูทูบเบอร์ด้วยครับแกทำ YouTube ด้วยแกอยู่ที่เพชรบูรณ์นี่แหละเดี๋ยวจะบอกว่าให้ไปกินข้าวบ้านแกหน่อยนะครับนี่ตรงนี้เทศบาลวัดภูเขาดินครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหมอากาศสดใสมากเลยมันร้อนฉึ่งเลยแล้วครับตอนนี้เพชรบูรณ์เนี่ยนะครับเพชรบูรณ์เนี่ยเป็นเมืองที่ในอดีตเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยจอมพลป.พิบูลสงครามมีดำริว่าจะย้ายเมืองหลวงจากกรุงเทพมหานครมาอยู่เพชรบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นจะมีถ้ำที่นี่แล้วถ้ำสมบัติที่เขาเอาสมบัติมาเก็บไว้เพื่อหนีสงครามโลกหนีญี่ปุ่นอะไรประมาณนั้นอ่ะนี่ครับ เราเดี๋ยวเราไป
หาลุงยุทธกัน
ทางไปอำเภอวังโป่งก็คดเคี้ยวมากเลยนะครับนี่ครับดูตับจาก Google เนี่ยก็จะเห็นว่ามันมันคดเคี้ยวไปคดเคี้ยวมาแต่ก็วิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากจะไปหาลุงยุทธล่ะครับนี่แกก็อยู่ไกล นะจากเมืองพอสมควรแต่ว่าวิวทิวทัศน์แถวนี้สวยมากครับ ขับรถวกไปวกมายิ่งช่วงบรรยากาศปลายฝนต้นหนาวอย่างนี้เนี่ยนะครับฟ้าสวยเอ่อป่าก็สวยนะครับ อีกไม่นานใบไม้ก็จะเปลี่ยนสีแล้วครับ จอดรถข้างทาง เห็นเขาขายต้นไม้ขายบอนจะแวะกินกาแฟอุ้ยตายละ
เบอร์รี่แดงกระป๋องใช่ไหมคะ
อ๋อเป็นกาแฟกระป๋องอ่าจอดแล้วเอากาแฟกระป๋องหนึ่งกระป๋อง
เอาเขียวหรือแดงคะ
เอาเขียวก็แล้วกันแต่ว่ามี บอนขายเยอะเลย
ค่ะ
ไก่ตัวงาม
ไปเอากาแฟ
อันนี้อะไรเอ่ย
ตัวนี้ตัวไหน
สาวาริน
สาวรินค่ะ
โอ้นี่ไปเอาที่ไหนมาขายเนี่ย
อ๋อไปรับมาเพาะเองบ้าง ถ้าตัวนี้พระพันวษาค่ะ
เออพระพันวษาเก้าร้อยโอ้ เพาะเองบ้างแต่ส่วนใหญ่ไปรับมาไปรับมาจากไหนกรุงเทพสิงห์บุรี
ค่ะ สระบุรีเองพิษณุโลกค่ะ
อ๋อพิษณุโลกนะอ่าโอเคแหมมีกล้วยไม้ป่าขายด้วยเอ่ออันนี้เป็น เอื้องคำ
ตัวนี้เป็นเรื่องคำค่ะ
กระถางเท่าไหร่ครับเนี่ย
กระถางหนึ่งสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนะอ๋อเอื้องคำ แล้วก็ดูอันนี้เป็นอะไร อันนี้เอื้องสายเชียงใหม่
เพชรบูรณ์ค่ะ
เออ <laughs> ไม่ใช่เอื้องสายเชียงใหม่เอื้องสายเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ค่ะ
<laughs> ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปถามยายดิเอื้องขายกำเท่าไหร่
อ่ะ อ่าเอื้องสาย เอ่อกำละห้าสิบบาท
มันไม่ใช่ห้าสิบไปถามยายไปถามยาย
ส่วนอันนี้ ส่วนอันนี้คือ
อ่าตัวนี้สามปอยค่ะ
อะไรนะ
สามปอย
สามปอยหลวงเหรอ
ค่ะ
กอเท่าไหร่เนี่ย
ต้องถามเจ้าของ
โอ้คือเราไม่ได้เป็นเจ้าของ
หนูเป็น แม่ค้าจำเป็น
อ๋อหนูเป็นแม่ค้าจำเป็นเออ ครับ ก็ นะ
ต้นนี้สามร้อย
โอ้สามร้อยนะโอ้มีเอ่อชายผ้านางสีดาเต็มเลย เออ ท่านผู้ชมผมมาเช็คราคาเทียบกับที่ร้าน อ่าอย่างเอื้องพึ่งนี่เท่าไหร่ครับเนี่ยเอื้องพึ่งกอเท่าไหร่
ไม้ละร้อยค่ะ
อ๋อไม้ละหนึ่งร้อยอ๋ออันนี้เป็นเอ่อแหมของป่าเลยนะ
นี่
อืม อ่าฮกหลง เจ้ากรุงไกเซอร์ เจ้ากรุงเดนมาร์กโอ้โหมีเยอะมีทุกอย่างเลยอันนี้อะไรเนี่ย
หนุมานออกศึกค่ะ
อ่าหนุมานออกศึกเออหนุมานออกศึกนี่เท่าไหร่เนี่ย
ถ้ากระถางกระถางนี้หกร้อยค่ะ
เออ เออกระถางนี้หกร้อย
อันนี้แปดร้อยห้าสิบ
เออหนุมานออกศึกเหมือนกันอ่ะโอเคมีทั้งกล้วยไม้กาแฟ แล้วก็เอ่อ บอนสีแล้วก็เอ่อ ชายผ้า นางสีดาอ่าอันนี้เป็นพวก กอเท่าไหร่ครับเนี่ย
มันมีหลายราคาค่ะ เริ่มต้นที่สามห้า
อ๋อเริ่มสามสิบห้าบาท
ค่ะ
อ๋อเหรอครับอ๋อสามสิบห้าบาทนะ
เริ่มต้นที่สามสิบห้าบาท
โอ้ข้างหลังมีกล้วยไม้เยอะเลยนะโอ้เดินเข้าไปดูหน่อยดิ
ค่ะ เลือกเข้าไปได้ค่ะ
อืม นี่ครับ เขาเรียกว่าผีเสื้อปีกผีเสื้อ
เนี่ยค่ะไซส์สามห้า
อันนี้ไซส์สามสิบห้าบาทนะครับ โอ้ครับ สามสิบห้าบาทครับท่านผู้ชม โอ้อันนี้เป็นพวกเขาแกะเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่
เขาแกะนี่ขายเป็นมัดเหรอครับ
เป็นกิโลค่ะ
เป็นกิโลกิโลเท่าไหร่
กิโลละสองร้อย
อ๋อกิโลละสองร้อย
ค่ะ
อันนี้มัดหนึ่งกี่กิโลครับเนี่ย
ตัวนี้ประมาณห้ากิโลได้ ถ้าตัวนี้จะหนึ่งกิโล
อ๋อ อ๋ออันนั้นหนึ่งกิโลนะ
ค่ะ
อ่ะงั้นพี่อุดหนุนเขาแกะหนึ่งกิโล นะ โอเค นะครับ เออเยอะเลยนะครับ ทางที่ผ่านมาเนี่ยนะครับบนเขานะผมไม่ไม่กล้าที่จะกดกล้องถ่าย เพราะว่าทางมันคดไปคดมาครับท่านผู้ชมแต่จะบอกท่านผู้ชมว่าโอ้ยทางไปอำเภอห้วยโป่งเนี่ยนะครับสองข้างทางเนี่ยมันจะขายบอนขายกล้วยไม้กันเยอะเลยนะครับก็เต็มไปหมดเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นบอนสีที่พื้นๆนะครับเช่นเจ้ากรุงไกเซอร์เจ้ากรุงเดนมาร์กฮกหลงอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็กล้วยไม้ป่าเนี่ยเห็นไหมสองข้างทางแล้วก็เป็นบอนบอนป่าบอนพญาลิงดำแหมมีราคาด้วยนะครับบอนพญาลิงดำเนี่ยก็คือบอนดำของไทยนั่นเองนะครับ เอ่อหรือเขาเรียกว่าสบู่เลือดนั่นเองนะครับก็ต้นหนึ่งหลายพันเป็นหลักพันนะบอนพญาลิงดำนะก็ครับนี่ก็พาท่านผู้ชมท่องเที่ยวขับรถท่องเที่ยวแล้วครับก็อากาศดีครับว่าผมไม่ได้มาวันหยุดถนนเอ่อรถก็ไม่ค่อยเยอะอย่างยกตัวอย่างอย่างโค้งข้างหน้าเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเอาผมขับให้ดูช้าๆนะครับ เห็นไหมนี่ก็จะเป็นบอนสีบอนต้นไม้เยอะเลยนะครับเนี่ย อ่า อ่าเนี่ยขวามือก็มีคือไม่ใช่แค่นี้นะครับคือตลอดเส้นทางเนี่ยก็จะเป็นเป็นเยอะมากเลยเนี่ยต้นไม้บอน เอ่อกล้วยไม้ ส่วนใหญ่ก็ เอื้องคำเอื้องผึ้งเขาแกะ พวกนี้นะครับซึ่งเป็นกล้วยไม้ที่หาได้ตามป่าเพราะตอนนี้มันอยู่เขตป่าไง เอ๊ะเป็นการชี้เป้าให้ตำรวจหรือเปล่าเนี่ยโอเคนะครับเออชนแดนล่ะครับอำเภอชนแดนก็เป็นตัวอำเภอเล็กๆนะครับไม่เห็นมีตึกรามบ้านช่องเลยเออเป็นเป็นเป็นป่าเขานะเป็นป่าถ้าเป็นส่วนใหญ่ครับอำเภอชนแดนแล้วต่อไปก็จะเป็นวังโป่งนะครับอีกประมาณสักสามสิบกิโลตาม Google นะครับ ก็ก็ยังแปลกใจอยู่ว่าตลอดสองข้างทางก็ยังมีเอ่อบอนขายอยู่ชนแดนสี่อ๋อตรงนี้ไปตะพานหินห้าสิบหกครับ เออก็แสดงว่าเป็นเขตติดต่อระหว่างจังหวัดเพชรบูรณ์กับจังหวัดพิจิตรแถวนี้นะครับ อำเภอชนแดนอืมบ้านโคกเจริญ นี่เป็นอำเภอชนแดน มีเลี้ยวซ้ายเป็นหนองไผ่หนองไผ่เพชรบูรณ์นะครับไม่ใช่หนองไผ่ขอนแก่นตรงไปตะพานหิน ครับก็จังหวัดพิจิตรล่ะครับ Google บอกว่าตรงไป ถนนช่วงนี้สวยครับเป็นเหมือนอุโมงค์ต้นไม้เลย ครับตลอดนะครับก็สวยงาม ช่วงนี้จากอำเภอชนแดนไปวังโป่งครับ ถนนสวยงามครับ ครับผมเข้าเขตอำเภอวังโป่งแล้วล่ะครับจะถึงวังโป่งแล้ว ก็จะจะถึงบ้านลุงยุทธแล้วครับ ยูทูบเบอร์ ไฟแรงอายุหกสิบกว่าแล้วนะครับแต่ว่าจะไปเยี่ยมลุงยุทธแล้วก็จะคุยกันว่า ทำไมเนาะลุงยุทธ ยัง มีไฟที่จะทำ YouTube นะแล้วก็มาอยู่กลางป่ากลางเขาแบบนี้เนี่ยนะครับสวยทีเดียว
ครับ
ลุงยุทธผมเอ่อใกล้ถึงแล้วนะ
ถึงวังถึงวังโป่งยังครับเนี่ย
เออเขาตาม Google บอกว่าอีกสิบสามกิโลถึงบ้านลุงยุทธอ่ะเออ
อีกสิบอ่าสิบสามยังอ่าเพราะฉะนั้นยังไม่ถึงวังโป่งนะครับ
ครับยังไม่ถึงนะโอเคเดี๋ยวเจอกันครับหิวข้าวพอดีเลยมีอะไรกินบ้างที่บ้าน
ยังยัง ครับ <laughs> เดี๋ยวนี่นี่นี่อาหารลาวๆนี่แหละ
อาหารลาวๆนะโอ้แถวนี้ไม่ใช่ลาวนี่เออจะเป็นลาวได้ยังไงฮะ
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพผมอยู่ลาวไง
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ
อ่าอ่า ครับ
ก็ยังเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะสวยงามครับ นี่ ถึงแล้วครับลุงยุทธนี่ก็ถือกล้องลงมาเลยโอ้ตายแล้วต่างคนต่างถ่ายกันแล้วกันนะครับนี่เป็นยูทูบเบอร์วัยดึกด้วยกันทั้งคู่ <laughs> โอ้ตายแล้ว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 นี่เห็นไหมลุงยุทธนี่ <laughs> แกก็มาถือกล้องถ่ายเราเลยอ่ะโอ้ <laughs> ครับท่านผู้ชมครับ ช่วงที่คุยกับลุงยุทธผมคงต้องเอาไว้อีกตอนหนึ่งละครับ อย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหนี่มาถือกล้องสองหน้ากันเลยนะเนี่ย <laughs> ต่างคนต่างถือกล้องสองหน้ากัน
ไม่ยอมแพ้ใคร
นี่ ไม่ยอมแพ้กันโอ้นี่